บอกเลยว่าการบูลลี่กันแบบที่คิดว่าแค่อำหรือแค่หยอกเล่นหรือแค่แซวเล่นน่ะเปรียบเสมือนอาวุธได้เลยครับ มันทำร้าย มันทำร้ายความรู้สึกเนาะถ้าถ้าพูดให้ดูแบบลึกซึ้งนิดนึงมันแบบทำร้ายวิญญาณอะ บั่นทอนความเป็นมนุษย์เราคือพอ พอถูกบูลลี่บ่อยๆบ่อยๆ
อืม
ตอนแรกๆความต้านทานในการที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามันจะยังมีอยู่นะแต่พอมันบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วยิ่งเป็นระยะเวลานานๆและเป็นจากคนที่เป็นคนเดิมๆมันจะเริ่มทำให้เรารู้สึกว่าความเป็นมนุษย์เราอะลดลดน้อยลง
ครับ
แล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่มีเราไม่มีค่าในการที่จะอยู่ กับคนในสังคม
อืม
ส่วนใหญ่แล้วคนที่เจอสถานการณ์บูลลี่หนักๆก็จะปลีกตัว
ครับ
ก็จะกลายเป็นคนปลีกวิเวกชอบอยู่สันโดษไม่ชอบไม่ชอบชุ่งสูงสิงกับใคร เสียบุคลิกภาพเสีย
ครับ
เสียสัมพันธภาพกับเพื่อนๆ
อย่าง
สังคมในในรอบตัวเขาจะดูแย่สำหรับเขาเลย
ครับอย่างพี่มิเกลคือคำไหนที่พี่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพูดกับฉันแบบนี้อะไรเงี้ยที่ฉันรู้สึกว่าแบบ อันนี้เหลือเกิน
เอ่อตอนพี่ทำอัลบั้มชุดแรกตอนนั้นพี่อายุยี่สิบเนาะก็จะมี เอ็ม ดี ของบริษัทนะฮะก็เรียกเข้าไปประชุมแล้วก็บอกว่า คุณรู้ตัวคุณรู้ตัวใช่ไหมว่าคุณเป็นคนเรียนรู้น้อย คุณเรียนรู้มาคุณเรียนไม่จบด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาหนังสือมาให้คุณอ่านเยอะๆแล้วก็คุณรู้จากคนคนเดียวกันนะคุณรู้ใช่ไหมว่าคุณไม่ได้เกิดมาในตระกูลสูงส่ง
โอ้ ครับ ว้าว
เพราะฉะนั้นเราจะพาคุณไปเข้าสังคมไฮโซให้คุณได้รับรู้ว่าชีวิตไฮโซเขาทำยังไงกัน
อืม
อืม เอ่อคุณทำงานร้องเพลงได้เพลงเดียวเองเหรอภายในสามชั่วโมงเนี่ย
อืม
ซึ่งเราก็แบบเดี๋ยวชาวบ้านเขาร้องกันเป็นอาทิตย์
คือตอนนั้นไม่ได้คิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คิดจะต่อยแม่งแล้วเตรียมซื้อเตรียมซื้อปืนแล้ว
เอา
แต่โดนห้ามไว้โดยช่างศักดิ์
เอา
พาไปกินเหล้าก่อน
เอา
<laughs> พอกินเหล้าเออสบายใจไม่ต้องฆ่าใครแล้ว
ก็เลยเบรกอารมณ์
เออ
ก็คือเรียกว่าเรื่องการบูลลี่นี่คือเราโดนมาตลอด
<laughs> คือมันฆ่าคนได้แล้วมันสามารถมันสามารถผลักดันให้คนคนหนึ่งกลายเป็นเดวิลได้ครับ
อืม
อย่าคิดว่าการล้อเลียนลูกหลานการการล้อเลียนเพื่อน เขาจะทำความเข้าใจ ว่าเขาจะต้องเข้าใจเสมอว่าเขาล้อเล่น การแสดงความรักกันเนี่ยหรือการแสดงความหยอกล้อกันนะมันทำได้หลายแบบ แต่การจี้จุดเขาในสิ่งที่เขา ต้องเผชิญในชีวิตเขาจริงๆอ่ะอย่างเช่นเสื้อผ้าเด็กนักเรียนบางคนเสื้อผ้าไม่สวยงามไม่มีไม่มีจีบงงๆเพื่อนๆก็ไปล้อมึงจนใช่ไหมไม่มีเตารีดบ้านมึงไม่มีไฟฟ้าเหรออะไรประเภทนี้คือมันกลายเป็นการทับถมอ่ะ
อืม
ซึ่งมันมันควรจะหมดไปแล้วมันควรจะมองกันที่แค่เป็นมนุษย์ด้วยกันเธอเรียนดีเปล่าเธอมีลักษณะยังไงมีบุคลิกยังไงมีไอเดียอะไร แต่กลับกลายไปว่าเอาสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นรอบตัวที่เป็นบุคลิกเป็น character เอามาใช้บูลลี่กัน
พี่เกลครับไอ้หลังจากนั้นนะไอ้ตอนนั้นนะก็คือลาออกออกเลยไหมหรือทำงานด้วยกันอยู่กับ เอ็ม ดี เอ็มดี
ก็ทำครับ ทำแล้วก็คือคือเราเป็นคนนิสัยแบบ ถ้าสัญญาอะไรแล้วเราจะทำจนสุด
อ่า
ต่อให้เราเจออะไรเราจะไม่เลิกกลางคันครับ
ครับ
เราก็เลยโดนหลอกบ่อยๆครับ
เรา ออกจากจุดนั้นได้ยังไงคะพี่
ไม่ออกอ่ะ เก็บไว้
เก็บไว้ด้วย
เก็บไว้แล้วก็รอวันหนึ่งที่เราจะได้ดีขึ้นแล้วค่อยยิ้ม
อืม
การฆ่าคนที่เขาดูถูกเราทำได้ง่ายๆโดยการที่คุณพยายามให้มากขึ้น
ฮะ
แล้วก็ ส่งยิ้มเฉิดฉายในวันที่คุณสำเร็จ
ครับ
เขาเห็นแน่นอน
อืมทุกวันนี้ยังโดนอยู่ไหมพี่
แล้วก็มีคนที่เคยบูลลี่ไว้ว่าวันเดียวกันเลยนะฮะเป็นพนักงานอันนั้น
อ่าอ่าอ่าโอ้โห
เอ็ม ดี นะอันนี้รายล้อมไปด้วยพนักงานนะนั่งประชุมเขาก็เลยว่าคุณเต้นบัลเล่ต์ได้อย่างศิลปินท่านนั้นเขาไม่ละอะไรเงี้ยเราก็แบบ
ฮะ
จะแดกข้าวยังไม่มีให้กูถึงมีเรียนบัลเล่ต์ได้ไง วันหลังมาหลังจากรักเธอจริงๆออกไปแล้วครับแล้วเราได้รับการยอมรับจากแฟนคลับมากมายอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็มาขอโทษนะ
อ่า
เขาร้องไห้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาเคยพูดไว้
อืมอืม
แล้วเราก็เลยบอกกับเขาไปว่า ต่อจากนี้ไปก็เรียนรู้ว่าอย่ามองคนเฉพาะแค่เขาพูดมา
ครับ
หรือมองคนแค่เห็นว่าเราเป็นคนยิ้มน้อย
อืม
ถ้าคุณเป็นคนไนท์กูก็จะยิ้มให้มึง แต่เผอิญมึงไม่ไนท์กับกูกูก็เลยไม่ค่อยยิ้มให้
อ่าฮะ ครับ
ไม่ใช่ความผิดของฉันจ้ะ
ทุกวันนี้คือพี่มิเกลก้าวผ่านทุกอย่างมาแล้วมันยังเจ็บปวด ถ้ามีคำพูดอะไร
พี่ไปบำบัดจิตมานะถ้าพี่ไม่บำบัดจิตพี่น่าจะพี่น่าจะไม่ดีขึ้น
อ๋อ
อืมแต่ว่าก็ยังเหลือเชื้อบ้างบางอย่าง บาง
นานไหมพี่บำบัดจิตอันนี้คือ
เอ่อพอดีมีครูลี่เป็นนักบำบัดไปเรียนมาจากต่างประเทศสามครั้งครับ
อ๋อ
บำบัด
จิตบำบัด
อ่า ก็ก็เรียกว่าเหมือนเข้าเข้าคอร์สสำหรับล้างเคลียร์จิตเลยอะ เคลียร์จิตใต้สำนึกไปเลยอะครับพอหลังจากนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามองหาสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวเราและเป็นข้อดีของตัวเรา
อืม
ดังนั้นเวลาที่เขาบูลลี่เราหรือเขาด่าเราจะไม่รู้สึก เพราะมันไม่ใช่ความจริง สิ่งที่เป็นจริงคือสิ่งที่ตัวเรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรครับ เราตั้งมั่นอยู่ว่าเรารับรู้อย่างชัดเจนว่าเราทำอะไรแล้วเราทำเพื่ออะไร และมันเป็นผลร้ายกับใคร หรือมันเป็นผลดีกับใครพอเรารับรู้ปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเป็นเสียงภายนอกอะครับมันเป็นมุมมองของแต่ละคนซึ่งเราก็เคารพ แล้วเราก็ไม่ ว่าจะว่าจะฟ้องหลายทีแล้วก็ยังไม่กล้าฟ้องใครเลยนะเนี่ย
ชาวเน็ตเหรอ
ชาวเน็ตเนี่ยฮะ พอไปดูโปรไฟล์แล้วแต่ละคนก็น่าสงสารพอๆกับกูเลย
ดูแล healing ตัวเองหน่อยพี่มิเกลตอนนี้คือเรียกว่าเราร้อยเปอร์เซ็นต์ในสภาพจิตใจ
อ่า ร้อยร้อยค่อนข้างร้อยจะมีเฉพาะช่วงบางช่วงที่เครียดมากๆพอเครียดมากๆอาการอาการดิ่งก็จะจะกลับมา
เขาเขียนเข้าตัวเอง
แต่แต่ว่า ดิ่งล่าสุดนี้คือจากเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตเลยนะเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยครับแต่มันน้อยมากเลยถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี้เป็นตลอดเวลา ก็ก็เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงเนาะแต่ว่าผู้คนข้างนอกไม่รู้เพราะว่าพี่ไม่เคยไปบอกใคร แล้วเวลาเวลาที่ไปออกทีวีอะไรเงี้ย มีรายการเข้ามาเชิญไปเนี่ยเราก็จะทำเฉพาะตามหน้าที่ที่เขามีเป้าหมายให้เราไปออกดังนั้นเราก็เลยไม่เคยแชร์สิ่งที่มันเป็นความจริงของเราเลยอะครับ
อืม
ดังนั้นคนภายนอกก็จะไม่รู้ว่าเกิดสถานการณ์อะไรกับเราบ้าง แล้วเราพี่ก็มองว่านะ คนรุ่นวัยพี่ศิลปินไม่ได้มีหน้าที่ ไม่ได้มีหน้าที่มาร้องโวยวายหรือหรือเรียกร้องอะไร จริง
ครับ
มีหน้าที่คือทำมีงานมาทำตามหน้าที่
อืม
แล้วเวลาเจอแฟนคลับเราดูแลเขาเราให้ความสุขกับเขา
อืม
ไม่ใช่เอาความทุกข์ของเรามาให้เขาแบกพี่คิดของพี่แบบนี้
อืม
ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยมีใครรู้ว่าพี่เจออะไรบ้าง
ก็อย่างอย่างตอนนี้แบบว่าคนที่อยู่กับเราอย่างเงี้ยข้างๆอย่างเงี้ยแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนช่วยไหม
โอ้ช่วยมากนะลูกชายจะคอยฮีลใจเรา เวลาที่เราย่ำแย่ เขาเขารู้แหละว่าเราเราเริ่มมีสสถานการณ์ที่แบบบีบเราอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแบบมามีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันต้องผ่านไปนะอะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะคอยทำเรื่องตลกตลก ให้เราสบายใจ คือไม่ไม่ทำตัวเป็น เป็นสร้างปัญหาให้เราเครียดเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบลูกช่วยแม่ได้
ไม่ทำให้เราเหนื่อย
เออ
อืมซึ่งจริงลูกชายก็คือยังวัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นแล้วครับสิบสี่แล้ว
ค่ะแต่เขาเข้าใจทุกอย่าง
อืม เขาเข้าใจมาตั้งแต่หกเจ็ดขวบแล้วแหละ
อืม
แล้วเวลาเขาเห็นเราแย่เขาก็จะพยายาม เวลาเราเวลาเราถามเขาว่า หนูรู้สึกแย่ไหมอะไรครับเขาจะบอกผมไม่ผมไม่ผมไม่ คืออย่างหนึ่งเขาก็คือเขาอาจจะรู้สึกแหละบางเรื่องแต่เขาก็จะพยายามแข็งแรงเพื่อเรา
อย่างตอนนี้ก็น้องจะเข้าวงการไหมคะพี่
I don't know ไม่รู้อ๋อน้องผู้ชายเหรอ
ลูกชาย
เป็น introvert อ่ะ
อ๋อเขาเขาเก็บตัวเหรอคะ เออ
มีโลกส่วนตัวนะแล้วก็สนุกในแบบของเขาอะเนาะเด็กวัยสิบสี่อะ แล้วไปได้
อย่างวันนี้ก็มาเนาะ
มามาไปได้แต่เวลาเข้า เจอผู้คนแล้วจะมีความอายความขวยเขินค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่ชอบไม่ชอบที่ที่คนเยอะๆ แต่เวลาเขาอยู่ของเขาเองเขาก็มีความสุข happy ดี ซึ่งเราก็ทำความเข้าใจกับคนที่มีมีเขาเรียกบุคลิกเป็น introvert เนาะ ซึ่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดปกติแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับสังคมเพียงแต่ว่าเราต้องเปิดเปิดเอ่อเข้าใจแล้วเปิดช่องว่าเขาต้องการอยู่ในโลกของเขาเราก็ปล่อยไม่พยายามไป
อ่า เข้าใจ
push หรือไปดึงเขาไปที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่แต่เขาชอบร้องเพลงชอบอะไรเหมือนแม่ไหมคะหรือชอบงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยไหมคะพี่มิเกล
ไม่เลย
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 อ่า
แต่ถามว่ามีในสายตาเราอะนะโอ้โหดูอวยลูกว่ะ
อืม
ในสายตาเราเราเขาก็มีพรสวรรค์แหละ อย่างน้อยๆก็ร้องเพลงไม่เพี้ยนน่ะ
อ่า
แล้วก็ตรงบีทอะ
ค่ะ
แต่ถามว่าเขาจะเอาดีทางด้านนี้ไหมเราก็ไม่ได้บอกเขาหรือว่าต้องพยายามดึงเขาก็ปล่อยเขา แต่เขาชอบวาดรูปกับสนใจเรื่องของ อิเล็กทรอนิกส์ประเภทไฟฟ้า
อ่า
ตอนนี้กำลังบ้าคลั่งเทสลา
อ่าอาจจะเป็นไปในทางแบบ
อาจจะเป็น
เบื้องหลังก็ได้
อาได้ใช่ไหมแล้วแต่อนักออกแบบทำอะไรไม่รู้ <laughs> อนาคต
อ่า
ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการรอดูสำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าถ้าเป็นพ่อเป็นแม่แล้วแบบขีดไว้เลยว่าคุณต้องเดินทางนี้คุณต้องไปทางนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาสำหรับลูกครับ
แต่ว่าเราก็เอาประสบการณ์ของเรามาสอนลูกด้วยเหมือนกัน
คือพี่พี่เคารพในความเป็นมนุษย์เนาะพี่เคารพตัวพี่เองมากเหมือนกันนะ แล้วพี่ก็เคารพผู้อื่นในฐานะที่เขาก็มีสิทธิเสรีภาพแล้วลูกพี่จะไม่ได้การเคารพจากพี่ได้ยังไงพี่ก็ต้องให้เขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรวัยไหนก็ตาม สิทธิ์ของเขาที่จะเลือกสิทธิ์ของเขาที่จะพูดสิทธิ์ของเขาที่จะแสดงทุกอย่างที่เป็นตัวเขาออกมาได้โดยที่พี่ไม่ใส่ใจว่าเขาจะทำ จะทำไปแล้วมันจะเป็นที่น่ารังเกียจไหมเขาต้องเรียนรู้ครับสังคมจะเรียนจะสอนเขาเอง แต่เราจะมีเราจะเราเป็นจะเป็นผู้ปกครองที่คอยมีเราเป็นไกด์ ว่ามารยาทสังคมแบบนี้นะ ความถูกต้องคือนี้นะความผิดคือนี้นะ ศีลธรรมคือนี้นะจริยธรรมคือนี้นะแต่ที่เหลือคือคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเป็นแบบไหน ถ้ารักมามีก็จงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับชีวิต
วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.